สวัสดีค่ะ พบกับ Maitao channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำค่ะ ขนมย้อนวัยค่ะ หรือหลายๆท่านนะคะ ลองนึกถึงวัยเรียนของเรานะคะ จะมีขนมอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เป็นขนมหวานนะคะ ซึ่งมักจะขายแถวหน้าโรงเรียนหรือข้างรั้วโรงเรียนนะคะ นั่นก็คือขนมโตเกียวนั่นเองค่ะ เป็นขนมไทยที่มีหน้าตาคล้ายกับขนมโดรายากิของญี่ปุ่นค่ะ ในการ์ตูนอ่าโดราเอมอนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ โดยจะมีลักษณะเป็นแป้งแพนเค้กชิ้นบางๆนะคะ ทำให้สุกด้วยวิธีอ่าด้วยกระทะแบนนะคะ แล้วก็ม้วนใส่ไส้นานาชนิดนะคะ วันนี้เรามาดูสูตรและวิธีทำกันนะคะ เริ่มจากเงินลงทุนนะคะ ก็ประมาณ แปดพัน บาทค่ะ โดยจะรวมค่ารถเข็นนะคะ ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทค่ะ เตาแก๊สพร้อมกระทะสี่เหลี่ยม สองพันห้าร้อย บาท ตู้กระจก เจ็ดร้อย บาท ราคาโดยประมาณนะคะ ซึ่งอาจจะขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ได้แก่รถเข็นค่ะ เตาแก๊สแบบมีกระทะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ หม้อ ตู้กระจกขนาดเล็ก กะละมังนะคะ ทัพพีกลมขนาดเล็กค่ะ เกรียง ภาชนะใส่ขนมค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมโตเกียวนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมในส่วนของแป้งนะคะ ก็จะได้แก่แป้งสาลีค่ะ หนึ่งกิโลกรัมครึ่งค่ะ ไข่ไก่สิบฟอง นมสดหนึ่งกระป๋องนมค่ะ ผงฟูสิบห้ากรัม น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัม เกลือป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ มาถึงขั้นตอนและวิธีทำกันนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มารวมกันผสมกันในกะละมังค่ะ ใช้มือนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อนวดแป้งได้ที่แล้ว แบ่งแป้ง สองร้อยห้าสิบ กรัมไว้ทำไส้ครีมนะคะ ส่วนที่เหลือคือแป้งทำขนมโตเกียวค่ะ วิธีทำไส้ครีมนะคะ นำแป้งที่นวดแล้ว สองร้อยห้าสิบ กรัม ใส่หม้อตั้งไฟอ่อนๆค่ะ เคี่ยวพร้อมกับน้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม เนยสด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม เคี่ยวจนกระทั่งส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จะได้ไส้ครีมเนย หากต้องการทำไส้ครีมใบเตยนะคะ ให้แบ่งไส้ครีมเนยมาครึ่งหนึ่งแล้วนำใบเตยประมาณ สามถึงสี่ ใบบดให้ละเอียดนะคะ ใส่น้ำ หนึ่งส่วนสาม ถ้วยตวงค่ะ ผสมกับใบเตย บดคั้นเอาเฉพาะน้ำนะคะ นำครีมใบเตยที่แบ่งไว้ขึ้นตั้งไฟอ่อนๆ เทน้ำใบเตยลงไป ผสมเคี่ยวจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก็จะได้ไส้ครีมใบเตยสีเขียวๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นวิธีการทำไส้ไส้กรอกนะคะ นำไส้กรอกประมาณหนึ่งกิโลกรัมค่ะ มาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ท่อนละประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ วิธีทำไส้ไข่นกกระทานะคะ ใช้ไข่นกกระทาประมาณห้าสิบฟองค่ะ พริกไทยป่นหนึ่งขวดเล็ก และหมูบดประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม มาลวกในน้ำเดือดจนสุกนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีทำขนมโตเกียวค่ะ จะใช้ทัพพีกลมค่ะ ตักเนื้อแป้งที่เตรียมไว้ หยอดลงในกระทะนะคะ ใช้ก้นทัพพีละเลงแป้ง เป็นรูปวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามนิ้วครึ่งนะคะ หากเป็นไส้ไข่นกกระทานะคะ ให้ตอกไข่ใส่ลงไปบนแป้งเลยค่ะ เมื่อแป้งและไข่สุกนะคะ ใส่หมูบดลงไปเล็กน้อยค่ะ โรยพริกไทยป่น แต่ถ้าเป็นไส้ครีมหรือไส้กรอกนะคะ เมื่อแป้งสุกจึงตักไส้ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้เกรียงนะคะ แซะแผ่นแป้งทางด้านล่างนะคะ พร้อมกับม้วนแป้งให้ปิดไส้ เราก็จะได้ขนมโตเกียวตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะสำหรับข้อแนะนำนะคะในการทำขนมโตเกียวนะคะ นอกจากไส้ชนิดต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะปรับปรุงนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับไส้อื่นๆได้ เช่น ไส้เผือกนะคะ ไส้ข้าวโพดค่ะ เป็นต้นนะคะ การขายขนมโตเกียวนะคะ เราจะไม่ทำขนมโตเกียวรอไว้ลูกค้ามาซื้อนะคะ เมื่อลูกค้ามาสั่งขนมเราจึงค่อยลงมือทำนะคะ เพื่อที่จะให้ขนมโตเกียวมีความใหม่กรอบและร้อนน่ารับประทานค่ะ เมื่อต้นคลิปนะคะก็จะได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่าจะมาแนะนำสูตรการทำขนมย้อนวัยหรือขนมโตเกียวนะคะ ก็คือจริงๆแล้วนะคะ ขนมนี้ก็เรียกขนมโตเกียวค่ะ ที่เรียกว่าขนมย้อนวัยเพราะว่าเป็นขนมที่เด็กๆชอบนะคะ นักเรียนชอบนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะไปขายตามย่านชุมชนหรือใกล้ๆกับโรงเรียนนะคะ เพราะว่าถ้าจะเข้าไปขายในโรงเรียนก็จะต้องได้รับอนุญาตเสียก่อนค่ะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม Maitao Channel นะคะ ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารสาระดีๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านข่าวสารตลาดแรงงาน ข้อมูลทางด้านอาชีพ และข้อมูลทางด้านสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Maitao Channel ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ